Think's Update วันนี้นะคะ พาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศมาเปิดรายการกันบนรถบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ พัดจะไม่ได้พาไปชมโครงการบ้านเหมือนเคยนะคะ แต่ว่าจะพาไปอัปเดตโครงการถนนตัดใหม่พรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ค่ะ ซึ่งประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ เขาได้มีการเปิดใช้งานช่วงที่ 2 เพิ่มเติมค่ะ พัดจะพาทุกคนไปสำรวจเส้นทางตัดใหม่นี้กัน พร้อมอัปเดตนะคะว่ามีโครงการบ้านที่น่าสนใจในละแวกนี้ที่ไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมรัดเข็มขัดแล้วก็ออกเดินทางไปสำรวจพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็ขอพูดถึงถนนเส้นนี้กันก่อนนะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 เนี่ยเขาก็มีชื่อเรียกหลายๆชื่อนะคะ อย่างเช่นถนนพรานนกตัดใหม่หรือว่าถนนพระเทพตัดใหม่ จริงๆแล้วก็คือเป็นถนนเส้นเดียวกันนะคะ ซึ่งถนนตัดใหม่เส้นนี้เขาก็เชื่อมต่อมาจากถนนพรานนกเดิมที่วิ่งยาวมาจากโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ตัดจากแยกไฟฉายมุ่งไปทางทิศตะวันตกนะคะ ก็จะมีการตัดผ่านถนนราชพฤกษ์ถนนพุทธมณฑลสาย 1 กาญจนาภิเษกไปบรรจบกับถนนพุทธมณฑลสาย 4 นะคะ ในตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ รวมๆระยะทางเนี่ยก็ประมาณ 16.4 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาก็มีการก่อสร้างมายาวนานแล้วเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ช่วง ก็คือ 2 ช่วงแรกเนี่ยเขาก่อสร้างแล้วเสร็จแล้ว อย่างช่วงที่ 1 ก่อสร้างเสร็จตั้งแต่ปี 2558 จุดเริ่มต้นเนี่ยจะมาจากบริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์ตัดถนนราชพฤกษ์นะคะ ตัดถนนพุทธมณฑลสาย 1 ค่ะ แล้วก็วิ่งยาวไปจนถึงถนนกาญจนาภิเษกนั่นเองนะคะสำหรับช่วงที่1เนี่ยเราก็กำลังขับผ่านอยู่ตรงนี้นะคะ ยาวประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพัดเองนะคะก็ได้มีโอกาสมาใช้เส้นทางนี้อยู่บ่อยๆ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้เคยใช้งานกันมาบ้างนะคะ ซึ่งถนนตัดใหม่เส้นนี้นะคะ ก็จะแบ่งช่องจราจรเป็น 4-6 เลนด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมไปออกถนนอื่นๆได้หลายสาย ไม่ว่าจะเป็นถนนบรมราชชนนี ถนนเพชรเกษม พุทธมณฑลสาย 1 สาย 2 รวมไปถึงเชื่อมไปออกโซนบางบัวทองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ก่อนนะคะ ที่ถนนเส้นนี้จะตัดผ่านเนี่ยก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในโซนนี้จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะคุณผู้ชมจะเป็นที่ดินสำหรับการเกษตรมีชุมชนบ้างประปรายนะคะ แต่พอเริ่มมีการเวนคืนที่ดินแล้วก็มีการก่อสร้างเนี่ยแน่นอนว่าโซนนี้ก็เกิดชุมชนที่ขยายตัวขึ้นนะคะ มีพวกตลาดร้านค้า ที่อยู่อาศัยนะคะคึกคักมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะรวมไปถึงมีโครงการหมู่บ้านใหม่ๆด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างถนนเส้นนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะระบายการจราจรนะคะบนถนนเส้นหลักอย่างเช่นบนถนนบรมนะคะหรือว่าบนถนนราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกรวมถึงพุทธมณฑลสาย 1 ถึงสาย 4 ที่ค่อนข้างจะมีความแออัด คับคั่งบ้างในบางช่วงเวลานะคะให้สามารถกระจายตัวมาใช้เส้นทางนี้เพื่อเข้าเมืองได้นะคะใครที่อยู่โซนปริมณฑลอยู่แล้วอยู่โซนชานเมืองทางตะวันตกเนี่ยก็สามารถใช้พรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ในการขับเข้าสู่กรุงเทพนะคะฝั่งธนหรือว่าเข้าต่อไปฝั่งพระนครเพื่อไปทำงานก็ค่อนข้างสะดวกเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะพัดก็ขับมาถึงใกล้ๆกับช่วงที่จะสิ้นสุด ถนนพรานนกช่วงที่ 1 แล้วนะคะนั่นก็คือที่ไปสิ้นสุดที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะขึ้นสะพานทางยกระดับนะคะที่เป็นช่วงที่ 2 แล้วค่ะคุณผู้ชมซึ่งช่วงที่ 2 นี้นะคะก็จะต่อจากถนนกาญจนาภิเษกค่ะยาวไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย 2 เลยนะคะลักษณะของเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะคะยาวไปเลยจนถึงสาย 2 ระยะทาง 1.6 กิโลเมตรนะคะตอนนี้สร้างแล้วเสร็จแล้วค่ะเปิดใช้งานแล้วนะคะใครที่อยากจะไปลงถนนพุทธมณฑลสาย 2 เนี่ยก็สามารถลงได้นะคะ2ทางด้วยกันทางแรกก็คือเบี่ยงซ้ายนะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อไปทางทิศทางของถนนเพชรเกษมได้ค่ะหรือใครนะคะที่อยากจะไปถนนบรมราชชนนีนะคะหรือว่าต่อไปโซนบางบัวทองเนี่ยก็แนะนำว่าให้ขับตรงไปก่อนนะคะขับตรงไปจนถึงจุดสิ้นสุดของถนนตัดใหม่ช่วงที่ 2 นี้นะคะเราก็จะเจอกับทางกลับรถนะคะที่สามารถเข้าถนนพุทธมณฑลสาย 2 แล้วก็ไปโผล่บรมราชชนนีได้เดี๋ยวพัดจะขับไปทางเส้นทางนี้กันนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะพัดก็ขับมาจนถึงจุดสิ้นสุดนะคะของถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ในช่วงที่ 2 นะคะซึ่งเขาก็ก่อสร้างมาจนถึงบริเวณนี้นะคะหลังจากที่เราขับผ่านทางยกระดับนะคะจากพุทธมณฑลสาย 2 ลงมาระยะ 1.6 กิโลเมตรก็จะมาสิ้นสุดที่บริเวณนี้ค่ะซึ่งจะเป็นจุดที่เขาบังคับกลับรถนะคะคุณผู้ชมมีการตั้ง barrier ไว้นะคะแล้วก็สามารถวนรถตรงนี้กลับย้อนเข้าไปที่ในเมืองได้หรือว่าใครที่จะไปเส้นบรมไปเส้นสาย 2 ต่อก็อย่างที่บอกนะคะวนจุดนี้ไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะคะสำหรับบริเวณนี้นะคะในอนาคตค่ะเขาก็จะมีการก่อสร้างเส้นทางเพิ่มเติมนะคะนั่นก็คือพรานนกตัดใหม่ช่วงที่ 3จะเชื่อมจากจุดนี้นะคะยาวไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย 3 เลยค่ะระยะทาง 3.4 กิโลเมตรนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนของการลงนามก่อสร้างนั่นเองค่ะ ภายใต้การดูแลนะคะของสำนักโยธากรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนในช่วงที่ 4 ช่วงสุดท้ายนะคะเขาก็จะก่อสร้างจากถนนพุทธมณฑลสาย 3 ค่ะ ยาวไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย 4 ในโซนอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ระยะทางเพิ่มอีก 3 กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเขากำลังอยู่ในช่วงของการรออนุมัตินะคะ งบประมาณในการเวนคืนที่ดิน แล้วก็จะก่อสร้างในลำดับต่อๆไป คาดว่าจะได้เห็นความคืบหน้ากันภายในปี 2565 นี้ค่ะ หากว่าโครงการนี้นะคะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ พัดก็จะหาโอกาสมาอัปเดตคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับโครงการบ้านนะคะที่อยู่ใกล้ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 นะคะ ก็พบว่ามีอยู่หลายโครงการด้วยกันค่ะคุณผู้ชมก็จะมีทางที่อยู่ติดกับถนนเลยนะคะ รวมไปถึงที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงค่ะ โดยเราพบว่าส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นราคาขาย 15 ล้านถึง 20 ล้านบาทขึ้นไป เป็น segment high class ไปจนถึง Luxury Class นั่นเองค่ะคุณผู้ชม เหตุผลนะคะที่ทำให้บ้านในละแวกนี้มีราคาขายในค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็นเรื่องของทำเลนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ด้วยเส้นทางนะคะที่สามารถเดินทางเข้าออกเมืองนะคะ ได้อย่างสะดวกสบายมีความอุดมสมบูรณ์สูงค่ะ ก็ทำให้ผู้ประกอบการนะคะ เน้นพัฒนาโครงการที่เป็นระดับ high class ขึ้นไป อีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้บ้านในย่านนี้มีราคาสูงเนี่ยก็เนื่องจากว่าอยู่ใกล้ถนนเส้นหลักอย่างราชพฤกษ์แล้วก็บรมราชชนนีค่ะเรียกได้ว่าเป็นโซนที่มีความเจริญนะคะ เป็นรอยต่อระหว่างกรุงเทพและปริมณฑลแถมปัจจุบันที่ดินในโซนราชพฤกษ์หรือว่าบรมเองเนี่ยก็หาได้ยากแล้วนะคะ จึงไม่แปลกที่ Developer เนี่ยจะขยับขยายเปิดโครงการใหม่ออกมาตามแนวถนนตัดใหม่ และก็ยังมีที่ดินที่รองรับโครงการใหม่ๆได้อีกมากค่ะสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดนะคะ แต่ว่าอยากซื้อบ้านที่ยังอิงไปกับถนนพรานนกตัดใหม่ได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ลองขยับออกมาโซนพุทธมณฑลสาย 3 สาย 4 แทนก็ได้ค่ะ เนื่องจากราคาบ้านในตอนนี้นะคะ ราคายังไม่แพงจนเกินไปนะคะ เริ่มต้นไม่ถึง 10 ล้านบาทก็มีอยู่หลายโครงการด้วยกัน จริงๆระยะทางเนี่ยก็ไม่ได้ไกลจากกันมากนะคะ สามารถเชื่อมต่อเข้ามาใช้ถนนพรานนกตัดใหม่ได้ง่ายค่ะ แม้ว่าถนนตัดใหม่เส้นนี้จะยังก่อสร้างไม่ถึงสาย 3 หรือสาย 4 ในปัจจุบัน แต่ในอนาคตเนี่ยก็จะพาดผ่านไปถึงบริเวณนั้นอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่พาไปสำรวจเส้นทางพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 เส้นนี้นะคะ ใครที่ได้ทดลองใช้ส่วนต่อขยายช่วงที่ 2 แล้วยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่าใครอยากให้พัดและทีมงานพาไปอัปเดตหรือไปสำรวจถนนตัดใหม่เส้นไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะพัดยังได้แนบลิงก์บทความรวม 4 ถนนตัดใหม่สำหรับคนมองหาบ้านไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ใครที่สนใจก็แวะไปอ่านได้เลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆในวงการอสังหา ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามรายการของพวกเราด้วยนะคะ และกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการอสังหาได้ใหม่กับ Think's Update วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ